มือนะครับ ยกมือค้างไว้ เดี๋ยวครูเป็นคนเอามือลงให้นะครับ แล้วเปิดไมค์ด้วยนะครับ
เราไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลยวะ
โอเคนะครับ นภาพรเลขที่เท่าไหร่ลูก
เลขที่27ค่ะ
27โอเคเอามือลงครับเดี๋ยวครูมือลงให้
โอเค
วิรันดา ที่เท่าไหร่ลูก วิรันดา ได้ยินไหม
วิรันดาคอมเมนต์นะคะในแชทอ่ะ
อ๋อวิรันดาอยู่ในแชทเหรอ ไม่ลำโพงใช้ได้ไหมเนี่ยวิรันดาไม่ใช้ได้ไหม เนี่ยอยู่กับเพื่อนปะ หายไปแล้ว
อีกแล้วที่อันเก่าก็ยังไม่ทำเลย
จะทดสอบนิดนึงว่าไมค์ใช้ได้กันไหมนะครับ คนต่อไปก่อนละกัน วรทัศน์
เลขที่23ครับ
โอเคไมค์ใช้ได้นะ ดีศักดิ์
เลขที่1ครับผม
โอเค สุนันทา ใช่ไหม
เลข38ค่ะ
38มาลินี
29ค่ะ
โอเค ธีรณัฐ
เลขที่2ครับ
เลขที่2เลขที่19คือใครภากรเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ภากร ปะกร
เลขที่7ครับ
เลขที่7รัฐนันเหรอ รัฐนัน
ครับเลขที่14ครับ
14โอเค โอเค14ครับ เลขที่21คือใครเนี่ยอัศวพลเหรอ
ครับ
โอเคครับ
เสียงแต่ละคนเหมือนตื่น
ปีวลา33ปีวลาครับอยู่ไหม
30อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
อ๋อ แล้ว วิรันดาล่ะ ไม่ใช้ได้ปะ วิรันดา ไม่อยู่ไปไหนแล้ว ปีวลา
ค่ะ อยู่ค่ะอาจารย์ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับได้ยินครับ
ครูขาเพื่อนบอกว่าไมค์เพื่อนใช้ไม่ได้อะ
อ๋อวิรันดาใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะโน้ตไว้ว่าเขาจะถามครูไม่ได้แหละ
ณชพลด้วยครับ
ใครนะครับ
ณชพลครับณชพล
ณชพลยกมือขึ้นได้ไหม ทดสอบยกมือขึ้นได้ไหมครับณัฐพล
ไม่ใช่ เฟล
เลขที่16ณัชพลใช่ปะ
เห็นวิดีโอเพื่อนครูเพื่อนเปิดกล้อง
เห็นวิดีโอเพื่อน
ยกมือในนี้ไม่ใช่ยกมือในชีวิตจริง
ครูจะถามว่ามีปุ่มยกมือไหม คือถ้าในโทรศัพท์บางรุ่นมันจะปุ่มยกมือมันจะไม่มี ไหนนะใครมานะเมื่อกี้ใครนะ ณัชพลใช่ไหม ขอเสียงหน่อยครับณัชพล โอเคครูเห็นแล้วทำไมไม่มีเสียงอ่ะลำโพงไม่มีเหรอ
เขาปิดไมค์ด้วย
เปิดไมค์สิ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ ทดลองครับทดลองวันนี้
วันนี้ได้ยินอาจารย์
ณัชพลยังอยู่ไหม
อ๋อนี่ไงเสียงมาแล้ว
อ๋อได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว มีใครยังไม่เช็คชื่อไหมเนี่ย
ธีรดาค่ะอาจารย์
อมฤตครับ
ธีรดา
เบญจพรรณอยู่ในแชท
อมฤตครับ
เบญจพรรณอยู่ในแชทคือเข้ามาในนี้ไม่ได้เหรอ เบญจพรรณ เข้ามาในนี้ได้ไหม
อมฤตในนี้ครับครู
อมฤตเหรออมฤตเลขที่อะไรลูก
เลขที่6ครับ
เลขที่6ใครอีกครับ
ธีรดา34ค่ะ
ธีรดา34มาเช็คแล้วใครอีก อ่ะ
มาค่ะ
อะไรนะ มีใครอีกไหม
ณัชนนท์เลขที่11มาครับ
ณัช นนท์เลขที่11
ครูครับทิติพงศ์ครับ
ครับผม
ทิติพงศ์
เลขที่
ทิติพงศ์
ทิติพงษ์เลขที่15ใช่ไหม
เขาเข้า ใช่ครับเขาเข้าในคอมเขาพูดไม่ได้ครับ
เขาเข้าในคอมเขาพูดไม่ได้ ทำไมคอมไม่มีลำโพงใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาจะถามครูไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ครูจะโน้ตไว้ว่าคนไหนจะถามครูไม่ได้ เอาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวสักพักครูจะแนะนำวิธีการทำงานวันนี้นะครับ แป๊บนึง ทุกคนได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินชัดชัดครับ
ได้ยินครับผม
ชัดมากใช่ไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะแนะนำนะครับ แนะนำวิธีการ เข้าเรียนนะครับ วันนี้เนาะ เดี๋ยวนักเรียนจะเข้าไปในงานชั้นเรียนนะครับแป๊บนึงนะ
แรงในธรรมชาติ
โอเคนะครับครูจะแนะนำนะครับเดี๋ยวนักเรียนเข้าไปในงานชั้นเรียนเดี๋ยวค่อยเข้าก็ได้นะครับแล้วสำหรับคนที่ ไม่ได้เข้ามาเดี๋ยวครูส่ง YouTube นะครับเราอัด หน้าจอการสอนแล้วก็อัดเสียงเพื่อนไว้ด้วยนะครับเสียงครูด้วย ไว้ในนั้นเดี๋ยวค่อยส่งไปให้เพื่อนที่ไม่มาอีกทีนะครับ เดี๋ยวครูแนะนำเสร็จแล้วเดี๋ยวครูเช็คชื่ออีกทีสำหรับคนที่มาทีหลังเนาะ ทีนี้นะครับจำวิธีไว้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนเข้าไปเนี่ยครับในห้องเรียนตัวเอง แล้วก็เข้าไปที่งานชั้นเรียนนะครับ รอเน็ตวิ่งแป๊บ แล้วก็จะมีเนื้อหาบทที่2นักเรียนคลิกเข้าไปมันจะเป็น วิดีโอนะครับ ความยาว41นาที งานชิ้นนี้ก็คือว่าให้นักเรียนนั่งดูวิดีโอเนี่ยครับ แล้วนักเรียนก็ จดโน้ต ทุกอย่างที่มันอยู่บนหน้าจอวิดีโอเนี่ย นะครับลงไปในกระดาษอะไรก็ได้ เสร็จตรงหัวกระดาษนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะครับ วิธีส่งงานก็คือนักเรียนกดไปที่ดูงานนะครับ และนักเรียนจะเห็นคำว่าเพิ่มหรือสร้างเห็นไหมเอ่ย นะครับเห็นเนาะหน้าจอเห็นไหมครับ
เห็นครับผม
เห็น
โอเคเพิ่มหรือสร้างเสร็จนักเรียนไปที่ไฟล์ ถ้าเป็นโทรศัพท์มันจะใช้คำว่ารูปภาพครับ แล้วนักเรียนก็ไปแอด รูปเข้าไปในนั้น โอเคไหมฮะ พอได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
ครับพอได้
ได้เนาะทีนี้ถ้าจะเพิ่มหรือจะสร้างนักเรียนก็เพิ่มสร้างในนี้ได้เลย นะครับครูให้เวลางานชิ้นนี้คือ1สัปดาห์เลย ก็คือ1สัปดาห์มันก็แค่วันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ปะ เพราะเธอเรียนกับครูพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเธอมีเวลาทำวันนี้กับพรุ่งนี้ในคาบ ก็คือเธอส่งได้พรุ่งนี้ช้าสุดก็คือพรุ่งนี้อ่ะตอนเย็นๆก็ส่งให้เสร็จเดี๋ยวครูจะตรวจ โอเคนะ ครูตรวจแล้วครูจะส่งคะแนนไปงานชิ้นนี้10คะแนนเห็นตรงหัวไหม
โอเค
เนี่ยครับตรงเนี้ยครับเนี่ย10คะแนนเนี่ย
อาจารย์ผมส่งไปแล้วอาจารย์ไม่ตรงผมเลย
อะไรนะครับ
ผมส่งไปแล้วครับอาจารย์ไม่ตรงผมเลย
โอ้ยังไม่ได้ตรวจเดี๋ยวตรวจพร้อมกันเลยทีเดียว
โอเคครับ
เนาะดูไป41นาทีนะ ทุกคนโอเคนะ มีใครจะถามอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี
ครูครับ
ถามเพราะจะกลับไปนอน
ครูครับ
ครับ
ผมขอรหัสเข้าคลาสรูมหน่อยดิครับ
ขอรหัสเข้าคลาสรูมหน่อย
รหัสเข้าร่วมอยู่ในไลน์ไหมอ่ะไปดูดิ
กดไปในไลน์แล้วมันจะเข้ามาได้เลยใช่ไหมครับ
ไปดู ไม่รหัสเข้า Classroom อาจารย์ใส่อยู่ในไลน์ไม่ใช่เหรอครับ รหัสเข้าอ่ะ
ใช่อยู่ในไลน์ก็มี
อ๋อ
ไม่ในลิงก์ไลน์กูส่งลิงก์ไลน์ไปเมื่อเช้าอ่ะมันไม่ต้องเข้ารหัสไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
หรือมันต้องเข้า หมายถึง Classroom เนี่ยเหรอ
ใช่ครับอาจารย์
แป๊บ
เดี๋ยวผมดูก่อน
ลองดูสิ ไม่ก็ให้เพื่อนส่งให้ก็ได้ หรือเพื่อนจะรู้ไหม ไม่รู้ครูเท่านั้นที่รู้เหรอ เดี๋ยวออกให้ครับแป๊บหนึ่ง โอเคนะเข้าใจนะครับ
เข้าใจครับ
โอเคเดี๋ยวเข้า Classroom ให้เพื่อนดูหน่อย6ทับ เดี๋ยวครูก๊อฟส่งไปในไลน์ให้อีกทีแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนเข้าใจงานเนาะ
เข้าใจครับผม
เข้าใจครับ
โอเคครับ ทีนี้ใครยังไม่ได้เช็คชื่อบ้างครับ ในนี้เช็คชื่อหมดทุกคนแล้วในนี้มี19คน1 2 9 10 11 คนเข้าใจแล้วนะครับนักเรียนออกได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ ทวนอีกทีนะคนที่เช็คชื่อแล้วนะครับ มี อดิศักดิ์พีรณัฐ อมฤตประกรณ์ ณชนนท์ รัตนันท์ทิติพงศ์ ธนภูมิ ภากร อัศวพล วรทัศน์ ณภาพรวิลันดามาลินี ปีวลาพีรดา แล้วก็สุนันทา นี่คือคนที่เช็คชื่อแล้ว
อาจารย์ไม่ได้เช็คชื่อผมครับ
อาจารย์ครับ มีเบญจพรรณด้วยครับเปิดไมค์ไม่ได้
เบญจพรรณเลขที่เท่าไหร่เบญจพรรณเที่ยงแท้เนี่ยนะ
ครับผม
โอเคมีใครอีกครับ
อาจารย์ผมเลขที่16ครับณชพล
เลขที่ณชพล โอเค
ครับ
มีใครอีก เอาโอเคนะครับถ้านักเรียน เข้าได้แล้วนะครับ ก็พอแค่นี้เดี๋ยววันที่ พรุ่งนี้แหละนักเรียนก็เข้ามาเช็คชื่ออีกทีนึง ตอนกี่โมงบ่ายโมงนะครับ ใช้เวลาเช็คชื่อประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็ให้ทำงานต่อแล้วก็ส่งงาน เนาะ โอเคงั้นวันนี้แค่นี้ส่วนคนมีปัญหาครูจะ นั่งรอในห้องนี้อีกสักพักหนึ่งให้คนที่ยังเข้าไม่ได้ครับลองเข้าดูแล้วก็มาบอกชื่อครู นะครับเดี๋ยวครูจะเปิดลำโพงไว้นะครับนักเรียนเข้ามานักเรียน ทักครูด้วย โอเคนะ งั้นแค่นี้ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ